1 vs 5 ยูจิเข้าร่วมการต่อสู้โดยฮิกุรุมะมีโอกาสสูงที่จะแข็งแกร่งเทียบเท่ากับโกโจซาโตรุ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 246 นะครับซึ่งในตอนนี้บอกเลยว่าสู้กันเดือดมากๆเลยและแน่นอนว่าฝั่งพระเอกนั้นนะครับได้ทำการรวมใจนะครับหรือถ้าแบบว่าถ้าเป็นตัวร้ายจะเรียกหมาหมู่นะในการรุมนะครับทางด้านฝั่งนะครับของสุคุนะเราไปดูกันดีกว่าว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยด้วยเหตุการณ์ของมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 246 นั้นถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่สุคุนะนั้นไม่ถูกยึดอาคมนะครับเป็นเพราะว่านะครับถูกยึดเป็นอาวุธแทนนะครับจึงทำให้สุคุนะนั้นเนี่ยสามารถโจมตีเข้าใส่ฮิกุรุมะได้นะครับแล้วก็มีคุซาคาเบะนะครับที่ถูกโจมตีด้วยโดยฮิกุรุมะนั้นนะครับก็เลยทำการสบถใส่ตนเองนะครับบอกว่าตนเองนั้นประมาทเกินไปในการต่อสู้กับสุคุนะและขาดประสบการณ์ในการต่อสู้ในสนามจริงและในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับคุซาคาเบะนะครับจึงทำการขยายอาณาเขตแบบย่อของตนเองในการต่อสู้ซึ่งเราจะได้เห็นนะครับว่าเป็นการต่อสู้นะครับเป็น5ปะทะกับ1นะครับโดยฝั่ง5เนี่ยจะมีฮิกุรุมะอิตารุยูจิคุซาคาเบะอิโนะโจโซนะครับแล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนั้นก็คือเป็นการปะทะกับสุคุนะนะครับก็แน่นอนแหละว่าถ้าพระเอกเขาเรียกว่ารวมใจนะครับแต่ถ้าฝั่งตัวร้ายเขาเรียกว่าหมาหมู่นะครับเราจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ละกันตัดไปที่สุคุนะที่ปะทะกับพวกของยูจินะครับดูเหมือนว่าสุคุนะนั้นจะทำการชื่นชมนะครับพวกของยูจิข้ารู้สึกได้ว่าพวกของแกเนี่ยมีฝีมือการต่อสู้ที่ดีขึ้นนะหลังจากนั้นคุซาคาเบะนะครับได้ทำการขยายอาณาเขตแบบย่อของตนเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีนะครับเท่ากับการกางอาณาเขตนะครับแบบปกตินะครับแต่มันช่วยลดนะครับความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีของสุคุนะได้เลขการจะถูกตัดไปที่สีหน้าของคุซาคาเบะนะครับคุซาคาเบะในตอนนี้รู้สึกโล่งใจสุดๆเลยนะครับที่ตัวเองนั้นนะครับยังรอดชีวิตออกมาได้ทั้งที่เขานั้นเกือบจะตายไปกับการโจมตีของสุคุนะนะครับและเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าการฟันของสุคุนะเมื่อกี้นี้นะถือว่าสุคุนะนั้นยังปราณีในการโจมตีอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นคนละท่ากันนะครับที่ใช้จัดการนะครับปิดชีพของโกโจนะครับก็คือท่าของโกโจอันนั้นเนี่ยก็คือผ่านมิติโลกเลยฟันโลกได้เลยแต่ที่สุคุนะทำเมื่อกี้นั้นนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นการฟันปกติเท่านั้นจึงทำให้คุซาคาเบะเริ่มเข้าใจแล้วนะครับเทคนิคการใช้ท่าโจมตีนะครับของสุคุนะนั้นมีอะไรบ้างนะครับแต่คุซาคาเบะนั้นนะครับก็ยังรู้สึกสงสัยเหมือนกันแหละครับว่าทำไมการสุคุนะนั้นไม่ใช้ท่าไฟในการโจมตีเลยล่ะนะครับเพราะเขานั้นเคยเห็นสุคุนะใช้ท่าไฟนะครับในการจัดการสังหารในตัวของโจโกะในตอนนั้นนะครับที่ชิบูย่าแต่เขานั้นนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรต่อนะครับเพราะคิดว่าในตอนนี้เนี่ยเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนดีกว่านะครับสู้นะครับกับท่าที่สุคุนะใช้ในตอนนี้เพราะบางทีแล้วนะครับคิดมากไปอาจจะไร้ประโยชน์โดยคุซาคาเบะนั้นนะครับได้ทำการพูดอธิบายนะครับความสามารถที่แตกต่างกันของสุคุนะโดยบอกแล้วว่า สุคุนะน่ะมันจะมีท่าเฉือนอยู่ด้วยกัน2รูปแบบแหละท่าแรกเลยเนี่ยก็คือการฟันแบบปกติท่าที่2เลยเนี่ยคือการฟันแบบแยกส่วนหรือว่าการผ่านั่นเองซึ่งสุคุนะนั้นจะสลับใช้ความแข็งแกร่งนะครับของท่าในการโจมตีเท่ากับความแข็งแกร่งของศัตรูเท่านั้นเหตุการณ์ถูกตัดไปที่สีหน้าของฮิกุรุมะในตอนนี้นะครับโดยฮิกุรุมะนั้นรู้สึกผิดแล้วก็ขอโทษทุกคนนะครับและบอกไปแล้วว่าการริบอาคมดันมีผลกับอาวุธต้องคำสาปของสุคุนะแต่ฮิกุรุมะนั้นนะครับบอกว่าแต่ว่าเขานั้นก็ได้ดาบเพชฌฆาตมาแล้วคุซาคาเบะนั้นนะครับพยายามพูดนะครับปลอบนะครับทางด้านของฮิกุรุมะแล้วก็บอกแล้วครับว่าอย่างน้อยๆเราก็ยังมีดาบปิดชีพสุคุนะนะและเขานั้นจะช่วยกันในการปกป้องฮิกุรุมะนะครับทำให้สำเร็จให้ได้แม้ว่าพวกเขานั้นจะต้องตายก็ตามทีเพื่อนะครับสังเวยชีวิตของสุคุนะแต่ฮิกุรุมะนั้นได้ทำการขอโทษต่อผมขอโทษด้วยละกันได้รับการตัดสินโทษประหารชีวิตมาแล้วนะแต่การริบอาคมเนี่ยไปมีผลกับอาวุธของเจ้าสุคุนะแทนแต่คุซาคาเบะนั้นนะครับก็ไม่ได้กล่าวโทษอะไรแล้วก็บอกแล้วว่าเท่านั้นก็เพียงพอแล้วล่ะดูเหมือนว่าดาบในการปลิดชีพนั้นน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วในการจบการต่อสู้ครั้งนี้ฉันจะปกป้องนายละกันเพื่อแลกด้วยชีวิตฉันก็ยอมทำแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันจะตายที่นี่เหรอซึ่งคุซาคาเบะนั้นได้ทำการยกดาบขึ้นมาเพื่อทำการป้องกันนะครับโดยสุคุนะก็เลยพูดแซวแหละครับว่าอย่างน้อยคนอย่างแกเนี่ยก็รู้จักในการป้องกันการโจมตีของฉันนะโดยหลังจากนั้นจะเห็นว่าโจโซนั้นนะครับได้ทำการโจมตีนะครับด้วยอาคมเลือดของตนเองนะครับแต่ไปโดนสุคุนะนั้นนะครับสวนกลับนะครับจนกระเด็นออกไปส่วนอิโนะที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็โจมตีด้วยเช่นกันโดยใช้ดาบของนานามินะครับในการโจมตีเข้าใส่นะครับแต่ดาบนั้นค่อนข้างทื่อนะครับสุคุนะชมแหละครับว่าเป็นพลังการโจมตีที่แรงกว่าที่ข้าคิดเอาไว้แต่ท้ายที่สุดแล้วอิโนะนั้นนะครับก็ถูกสุคุนะนั้นเตะกระเด็นออกไปโดยสุคุนะที่อยู่ตรงนั้นก็เลยพูดออกมาการโจมตีของแกเนี่ยก็แรงกว่าที่ข้าคิดไว้เยอะเลยนะอาวุธต้องสาปงั้นเหรอผู้ที่มีพลังอาคมผู้ใช้คุณไสย3/7เจ้านั่นสินะหลังจากนั้นนะครับคุซาคาเบะยูจินะครับโจมตีเข้าใส่สุคุนะและฮิกุรุมะนั้นใช้จังหวะนี้นะครับในการใช้ดาบเพชฌฆาตในการโจมตีเข้าใส่สุคุนะแต่สุคุนะนั้นรู้ตัวนะครับว่ากำลังถูกโจมตีนะครับและทำการจับฮิกุรุมะเอาไว้และโจมตีเข้าใส่ฮิกุรุมะนะครับโดยสุคุนะนั้นนะครับไม่ได้สนใจคนอื่นเลยในการต่อสู้สุคุนะนั้นสนใจเพียงแค่ฮิกุรุมะนะครับพยายามนะครับจะโจมตีเข้าใส่หลายครั้งเลยนะครับโดยยูจินั้นพยายามจะตามความเร็วของสุคุนะให้ทันนะครับโดยยูจิบอกแล้วครับว่าอย่าปล่อยให้ฮิกุรุมะอยู่ตัวลำพังไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะลำบากก็ได้โดยยูจิที่พยายามตามความเร็วของสุคุนะนะครับแต่ตามยังไงก็ไม่ทันนะครับเพราะสุคุนะนั้นเร็วเกินกว่าที่เขานั้นจะสามารถตามทันได้และเมื่อสุคุนะเข้าใกล้ฮิกุรุมะนะครับเขาพยายามจะฟันทั้งตึกนะครับก็คือมันจะเป็นตึกใหญ่ๆเลยเป็นตึกแถวนะครับก็คือฟันลงไปด้วยการถูกตัดไปย้อนอดีตนะครับโดยเป็นการวางแผนการก่อนหน้านี้นะครับโดยแผนการนั้นมันเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเมงูมินะครับโดยยูจิบอกแล้วครับว่าอาคมของฮิกุรุมะนั้นสามารถช่วยเหลือเมงูมิได้นะโดยฮิกุรุมะก็เลยอธิบายแหละครับว่านะครับดาบเพชฌฆาตของเขาใครก็ตามที่ถูกฟันมันจะตายนะครับโดยไม่มีข้อยกเว้นแต่คนที่จะตายจะต้องตายเฉพาะผู้ได้รับโทษประหารชีวิตเท่านั้นนะครับโดยผู้พิพากษาจดจำดวงวิญญาณหลายดวงได้ แม้จะอยู่ในร่างเดียวกันนะครับถ้าสุคุนะได้รับโทษประหารชีวิตเท่ากับว่าดาบนั้นจะสังหารเพียงแค่สุคุนะเท่านั้นนะครับส่วนวิญญาณของเมงูมินั้นจะไม่ได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้นซึ่งนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่สามารถช่วยเหลือชีวิตของเมงูมิได้โดยยูจิก็บอกแล้วครับว่าถ้าช่วยเมงูมิได้แล้วก็ฉันว่าอาคมฮิกุรุมะนั้นจะมีประโยชน์มากๆเลยแต่ฉันขอรบกวนได้ไหมช่วยอธิบายได้ไหมว่าอาคมของนายเป็นยังไงถ้าเรื่องนั้นนายยอมจะอธิบายพวกเราได้ฟังนะโดยฮิกุรุมะนะครับก็เลยบอกกลับไปในทันทีไม่จำเป็นหรอกผู้ที่ถูกดาบเพชฌฆาตของฉันไปพวกนั้นเนี่ยจะต้องตายโดยไม่มีข้อยกเว้นอยู่แล้วโดยศัตรูนั้นจะถูกสังหารโดยการได้รับโทษประหารชีวิตเท่านั้นและผู้พิพากษาสามารถจดจำดวงวิญญาณได้หลายดวงในร่างเดียวกันข้อสังเกตนี้มันถูกเปิดเผยมาแล้วไงตอนที่ตัดสินโทษของยูจิที่สามารถตัดสินสุคุนะได้แม้ยูจิอยู่ในร่างเดียวกันเราควรปกป้องดวงวิญญาณของเมงุมิเอาไว้นะซึ่งมากิที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีใจนะครับที่นะครับรุ่นน้องของตัวเองนั้นน่าจะรอดได้ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีการเฉลยนะครับไอประโยคก่อนหน้านี้ตอนที่แล้วตอนท้ายตอนที่ถามฮิกุรุมะว่าคุณอยากจะตายงั้นเหรอโดยคำพูดนี้เป็นคำพูดของยูจินะครับโดยยูจินั้นทำการถามฮิกุรุมะนะครับเพราะฮิกุรุมะนั้นใช้สายเวทย้อนกลับไม่ได้แต่ก็ยังอยากจะเข้าร่วมการต่อสู้ในการต่อสู้กับสุคุนะอยู่นะครับโดยฮิกุรุมะก็บอกแหละครับว่าเขาแค่ทำตามบทบาทของเขาและการตายจากไปนั้นอย่างสมบูรณ์แบบโดยยูจินะครับก็ได้บอกแล้วว่าคุณใช้สายเวทย้อนกลับไม่ได้นะแต่ก็ไม่ลังเลที่จะต่อสู้กับสุคุนะเลยฮิกุรุมะก็เลยตอบกลับไปฉันน่ะเป็นคนที่ละทิ้งกฎหมายไปแล้วล่ะแต่เป็นคนที่อยู่ภายใต้กฎหมายนั้นเอาเข้าจริงแล้วฉันเนี่ยก็อยากจะโดนลงโทษด้วยกฎหมายด้วยเช่นกันแหละนะฉันควรทำตามบทบาทของฉันที่นี่และฉันควรจะตายไปอย่างสมภาคภูมิโดยยูจิก็เลยบอกแล้วว่าผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะแต่ก็อยากให้คุณนั้นยังมีชีวิตกลับไปในการเหลือรอดอยู่โดยฮิกุรุมะก็พูดเลยแหละว่าอย่าพูดอะไรแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระสุดๆเลยเลขการถูกตัดไปที่ปัจจุบันโดยฮิกุรุมะนั้นสามารถหลบการโจมตีของสุคุนะได้โดยสุคุนะนั้นนะครับได้รู้แหละว่าฮิกุรุมะนั้นนะครับขยายอาณาเขตแน่ๆนะครับความเสียหายก็เลยถูกลดบั่นทอนลงไปนะครับโดยฮิกุรุมะนั้นใช้เวลาไม่ถึง2เดือนเท่านั้นหลังจากที่ได้รับอาคมนะครับเขานั้นนะครับแกร่งอย่างก้าวกระโดดเลยอัตราการเติบโตของเขานั้นผิดปกติไปมากนะครับสุคุนะนั้นจึงชื่นชอบสิ่งนี้และสุคุนะนั้นสนใจดาบเพชฌฆาตของเขาในทันทีนะครับที่มันเปล่งแสงออกมานะครับได้อย่างสวยงามและน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ประโยคปิดท้ายแหละครับว่าดาบเพชฌฆาตเปล่งประกายอีกครั้งโอกาสจะทัดเทียมความแข็งแกร่งของโกโจซาโตรุฉายแสงออกมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นการจบไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าในตอนนี้นะครับโกโจนั้นก็เหมือนเป็นมาตรฐานความแข็งแกร่งแล้วนะครับทางด้านของฮิกุรุมะนั้นกำลังก้าวขึ้นไปเพื่อทัดเทียมนะครับทางด้านของโกโจซาโตรุก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 246 นะครับก็คุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็เป็นหนึ่งตอนที่เดือดนะครับในการต่อสู้นะครับพระเอกได้สู้แล้วนะถึงแม้จะมีบทน้อยนิดนะครับอ่ะก็ต้องไปเชียร์กันต่อไปและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ